สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official วันนี้มีอะไร
เซอร์ไพรส์
จะเซอร์ไพรส์ใคร เซอร์ไพรส์ใคร
พี่ส้มป๊อกค่ะ
นี่ครับพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อ FC กทมเนาะ
ค่ะ
ของน้องปายก็ได้ครับ ผิดแผนเลยตอนแรกว่าจะทำอีกแบบหนึ่งพอดีมันยังไม่เสร็จ ก็เลย จะเซอร์ไพรส์พี่ส้มป๊อกได้ข่าวว่าพี่ส้มป๊อกเขาบ่นเหรอ เขาว่าจะขายทุกอย่างเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน อันนี้ ของหนูก็ได้นะวันนี้หนูก็ได้นะ เดี๋ยวจะไปคล้องอยู่ตอนเต้ยลา โอเคไหม
ทำแล้วเหรอ
ก็ต้องรอเขาดิมันไม่ทันก็ดูจะพี่เปาดิแต่ตอนนี้เราจะเซอร์ไพรส์พี่ส้มป๊อกก่อน ก็ทำเป็นแบบว่า เราจะทำเป็นเหมือนแบบว่า พ่อจะทำเหมือนแบบว่านี่ไง จะเอาของมาเอามาอะไรให้หนูเข้าใจไหม เข้าใจไหม แล้วหนูก็ อ่ะพี่ส้มป๊อกบอกเงี้ย อ่ะหนูให้พี่หนูไม่อยากให้พี่กลับ หนูไม่อยากให้พี่ท้อหนูไม่อยากให้พี่อะไรเงี้ยประมาณนี้ลองดูว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้หลอกแต่คือ ก็พี่เขาแบบเหนื่อยใช่ไหมพี่เขาแบบเหงาอยู่คนเดียวด้วยไง ไม่รู้แล้วแต่หนูอะหนูจะทำยังไงอะ คิดไม่ออกกันดิ ทำอะไรเป็นอะไร
ดอจูด
บอกพี่น้องหน่อยบอกพ่อ FC กทมหน่อยว่า จ่ายค่าปิ่นมาเท่าไหร่บอกดิ ค่ามงกุฎมาเท่าไหร่
5,200
5,200เบาๆจ้า ก็ไม่เป็นไรนะ ของแต่งอ่ะ หนูขึ้นจากสองยังทันอยู่
เดี๋ยวไม่ทันเหมือนวันนั้นอีกแหละ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่า ไม่ได้นอนเลยเหรอ ทำไมเพิ่นระแวงพี่น้องพยานเพิ่นไอ้สมปองเห็นมาซะ นี่ครับพี่น้องรอสักครู่ นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณ FC กทมครับพ่อฮักน้องปายครับพ่อฮักอีแหล่ นี่ครับพี่น้อง
พี่ได้ถุงใส่ถุงน่องไหมแล้ว
พ่อฮักอีแหล่ครับ เดี๋ยวมันสิแกล้งเพื่อนนี่ครับพี่น้อง แล้วเขาไปไหน
ไปซื้อของกิน
ซื้อหมูปิ้งเหรอ แล้วมีเฟซพี่เขาไหม ลองโทรดูดิ พี่สปอกมาที่ด่วนของหายบอกเงี้ย พี่สปอกของหายบอกเงี้ย พี่ไปไหนบอกงี้ดิ ตื่นเต้นอ่ะ
ว่าอย่าตี
ก็พ่อตื่นเต้นอ่ะ พ่อตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ จะรับไหม
โทรศัพท์อยู่นี่
<laughs> โอ้ยเงือดไหลนะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ บอจิโทรหาแกงนั่งมันเอาโทรศัพท์ไปเดี๋ยวรอครับรอ เป็นไงตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
ส้มป๊อก อีกแล้วดูดิ
เออ
ได้ละ10,000อ่ะ
ร้านแค่ว่า นะคะ
ไปทำอะไรมา ทำไมต้องพ่อไม่ชอบในคนนินทาแบบนี้
ไปทำอันนี้มา หมาแท
ไป้ซื้ออะไรมา
หิวค่ะเลยไปซื้อไอ้
ส้มป๊อกได้ข่าวว่าจะลงเหรอไม่ลง
ลงไหน
นั่น
ลงรถทัวร์
<coughs> ไปทำอะไรมา
ลงรถทัวร์ จะลง
ไปทำอะไรมา
ทำอะไร
ไม่ให้ไปได้ไหม
พ่อไม่ชอบเป็นคนนินทานะเนี่ย
โอ้ยจะเหลือมุกเกาไหล อะไรคะ
ลองได้ยัง
ฮะ
ร้องยังได้ยังน้ำตาไหลอาบแก้มได้ยัง
น้ำตา
น้ำตาไหลอาบแก้มหน่อยสักหน่อยเด้อ
อะไรนะ
ไม่ลงได้ไหมไม่อยากให้ลง
น้ำอะไรนะ
น้ำตาไหลอาบแก้ม
น้ำตาไหลอาบแก้ม
ไหลลงมาหอดแถววอง
ไหลลงมาหอดแก้ว
ในที่สุดไป อันนี้หนูก็ได้ก็แบ่งปันพี่เขาหน่อยนะ
พี่ส้มปอผมไม่อยากให้หนูกลับ
ไม่อยากให้
ไม่อยากให้กลับ
กลับเนี่ยเดี๋ยวก็ดราม่าอีก
เออจะมาดราม่าทำไม
นางบอกว่านางจะเอานี้ให้เธอ
มา ได้เลย
อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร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  อันนี้คืออะไร
จริงเหรอ
ก็อ่านดูดิอ่านดูดิ อ่านดูดิ
อย่าให้นะ
อาจารย์
อย่าให้นะ
อ่านอะไร
อย่าลงนะ
เอา อะไร
อย่าลง
เอา
อย่าลงตาม
อะไรไอ้ปลายปอบพี่ ร้องทำไม
ร้องไห้ไม่รู้ร้องไห้อะ
เอาไอ้ปลายปอบพี่
จีห่อ
เอาไปไม่ต้อง
ไข่ตามแล้วเนี่ย
อ่ะเอาอันนี้ก็ร้องตามนะเอา ไปเร็วของก่อนพี่เขา ในที่สุดลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น
เอาหัวลุกขึ้นนะ
ไอ้งอเป็นพยานลุกขึ้น
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ก่อน
เอา
อะไร โอ้ย
ดีใจไหม เนี่ย
ก็อ่านดู
ดีใจไหม
เอาร้องทำไมโอ้ยไอ้ปลายก่อน ปอบพี่เขา โอ้ย เอาร้องทำไม
อย่าร้อง โอ้ย
ร้อง วงแรกไหมเนี่ย ที่10,000อันนี้คือ10,000จริงๆ ไป แกต้องรับผิดชอบ
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ทำไมทำพี่เขาแบบนี้
จะร้องไห้ตาม
อ๋อ
เหมือนแบบ
ทำไม
มันเหมือนแบบส่งท้ายยังไงไม่รู้อะ
อะไร เป็นอะไรโอ้ โอ้ไม่ต้องโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอา
มันหนูแบบ
มันแบบอะไร
มันหนูได้ค่ารถกลับบ้าน
ขับรถอะไรกลับบ้านไปไหนไม่ให้กลับ
มันไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่กลับ
บอกครูแล้วเหรอ
บอกแล้วเหรอ บอกบอสแล้ว
ยังไม่ได้บอกว่า
ไม่เอาบอกไม่ให้กลับ ไม่กลับ สู้ต่อไปที่เนี่ย พี่อ่ะ FC พ่อเห็นไป ที่จริงไปก็ได้นะไปก็ได้เหมือนกัน คนละหมื่น ก็ นี่บอกเราบอกเขาเห็นแหละไปมานั่งเต้นกับเราแล้วเขามองออกไงเขาฝากมาบอกเลยนะ พี่ FC เขาบอกว่าส้มป๊อกสวยมาก ส้มป๊อกสวยมากครับ
มันไม่สวยแล้วเนี่ย
อย่าร้อง
เอาสรุปแล้วยังไงอ่ะสรุป
ค่ะ
ฮะ
มันตัดสินใจไปแล้วอะ
ไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้เดี๋ยวไปหาบอสเลย เพิ่นจะให้ทุกวัน เพิ่นจะสนับสนุนแล้วเพิ่นบอกว่าให้ไปอยู่กับเรา รับปากสิ จะไปนอนทำไมโอ้ยไม่ได้เราเป็นแนวหน้าไม่ไหวทำไมไม่ต้องไหว โอ้ <laughs> กูจะร้องตามอะไรทีเนี้ย ร้องทำไม ไอ้ไป เอาขอบคุณกันพ่อฮักขอบคุณพ่อฮัก FC กทมน้องปายอันอีแหล่เอา
ไปนะ
ขอบคุณพ่อฮัก FC กทมบอกเงี้ย
ขอบคุณพ่ออาร์คนะคะ FC กทมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ เมตตาส้มป๊อกนะคะ
อะไรส้มป๊อก
อย่าร้อง
เคยบอกไหมว่าจะไม่ทิ้งอ่ะเคยบอกไหมนี่เคยบอกไหมว่าไม่ทิ้งส้มป๊อกอ่ะ
เคยค่ะ หยุด
ให้ไม่กลับมาอยู่นี่แหละเคยบอกไหมว่าจะไม่ทิ้ง อันนี้ไอ้เงาะเนี่ยนี่ก็ไม่ทิ้งเหมือนกัน บอกเคยบอกไหมสู้ดิ นี่ไอ้เนี่ยนี่ยิ่ง ไอ้นี่ก็หงอยเลยทีเนี้ย
จะร้องไห้ตามแล้วเนี่ย
ทำไม นางสู้แล้วนางอยู่ต่อแล้วเย้พี่เขาอยู่ต่อ10,000 บาทนี่คือพี่แกบอกว่า ให้สู้ๆนะแกบอกเงี้ยสู้ต่อไปอยู่กับน้องมัน อยู่กับอีแลเนี่ย เดี๋ยวขอให้กำลังใจตลอดกูจะร้องว่ะ
โอ้ ดีใจดีใจ
ดีใจตัวหนึ่งพวงไลครั้งแรก
แม่
ก็ตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่หนูมาอีสานหนูยังไม่เคยได้ทิปหน้าเวทีสักบาทเลยอะ
อย่าร้องร้องทำไม
โอ้ไม่เกี่ยวกับทิปหรอก
มันก็เลย
ไม่เป็นไร พ่อดูเขาดูตลอด FC ก็ดูทุกคน FC สาวน้อยเขาดูทุกคน และนี่ก็ดูตลอด พ่อตุ้ยก็ดูตลอด แล้ว FC ทุกคนก็ดู <coughs> ถือถาดนะบอก พี่น้องครับ
เอ้า
คือแบบ ดีใจเลยครับตอนแรกว่าเสื้อนั่นเสื้อไผ่แบบก็เสื้อไผ่แหละ ก็ไม่คิดว่า ไอ้เงาะอ่ะพูดไม่ออกว่ะเฮ้ยไม่อยากจะออก
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้
เนาะ
ครับ
ตั้งแต่มาอีสานยังไม่เคยได้สักบาทไม่เป็นไร มันไม่เกี่ยวหรอก ก็บอกแล้วว่าถ้า ใครไม่เห็นเดี๋ยวเทวดาเขาเห็นเองก็บอกแล้วไงเดี๋ยวก็มีมาไม่ต้องน้อยใจตัวเองหรอกโถเราเก่งจะตายเสียดาย สู้ต่อนะ เนาะ
ต้องสู้ต้องสู้
เฮ้ย ก็หงอยเลย
อย่าร้องอย่าโวย
พี่น้องครับ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายๆพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้มาให้กำลังใจส้มป๊อกเยอะๆไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องแต่เพราะเพื่อนบอกว่าตั้งแต่มาภาคอีสานหนูไม่เคยได้สักบาทติไม่เป็นไรอันนั้นมันแค่ธรรมดา
เออใช่
สิ่งสำคัญคือกำลังใจจากสาวน้อยและจากบอสจากทุกคน เฮ้ยพูดสิบอกพี่ก็หน่อย
จะบอกยังไงทีพูดไม่ออกเลย
ดีใจเหรอที่ร้องไห้คือดีใจใช่ไหมไม่ได้อะไรนะ อันนี้ขอโทษทีไม่ได้ว่าจะแกล้งแรงไม่คิดว่าจะไม่ได้แกล้งเลยด้วยซ้ำเนี่ย
โอ้ยหนูไม่คิดว่าจะร้องไห้ด้วยซ้ำ
แต่อันนี้คิดอยู่นะ คิดว่าจะร้องแต่คือแบบรู้พอจะรู้ที่นิสัยส้มป๊อกไง เป็นมีอะไรไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่บอก ไม่ได้ครับ ไม่ยอมครับ นี่จะสู้เดี๋ยวจะผลักดันหมายความว่า ช่องพ่อเล็กๆแต่ไม่ได้ว่าจะเก่งกาจเท่าช่องใหญ่ใครหรอกแต่ จะช่วยเท่าที่ช่วยได้จะนี่แหละอย่างที่เห็นนี่แหละเป็นสื่อให้นู่นนั่นมีอะไรให้บอก ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาสู้ ไปกินข้าว
ต้องสู้ต่อวะ
เนาะโอ้ยหล่าเอ้ยบอกแล้วเวลาคุยด้วยต้องให้ยืนน่ะ
ว้า
ยืนยังพี่เขายืนยัง
ลุกขึ้นแน่
แล้ว
นั่งทำไมเฮ้ย
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวจะไปคล้องตอนเต้ยลา
เออ
จะไปคล้องให้เห็นเลยว่าเนี่ย ส้มป๊อกก็ ก็มีคนเห็นน่ะ
เออ
นะ
ขอบคุณพี่บ่าวตุ้ยมากๆค่ะ ที่ไม่ลืมหนู
อย่าร้อง
ไม่เคยลืมในวงนี้ไม่ลืมใครสักคน ช่วยทุกคนเท่าที่ช่วยได้
ไม่หนูไม่ค่อยแบบหนูไม่ค่อยอยาก คุยกับใครอะไรหนูเกรงใจ
โอ้ย เกรงใจทำไมโอ้ย นี่ไงคุยกับอีแหล่ไง
ยังเนี่ยแบบ น้องได้เงี้ยหนูก็ยินดีด้วย
นี่ไง ต่อไปอาจเผลอๆพี่ FC กทมอาจจะให้ทุกวันก็ได้รอดูไม่รู้ น้ำตาไหลอาบแก้ม <laughs> น้ำตาไหลอาบแก้มจริงๆไหลลงมาฮอตเขียววัง ฟันหล่อไหมเนี่ย
ไม่หรอก
สู้ไหม
ขอบคุณน้องด้วยค่ะ ที่
ที่อะไร
ไม่ได้แบบเหมือนอยู่กับน้องหนูก็รู้สึกว่า มัน
รู้สึกว่าห้องหนูรกมากเต็นท์หนูรกมาก
ไม่ก็
รู้สึกว่าเหม็นกุยมันไม่อาบน้ำอย่างนี้เหรอ พอแล้วไม่เอาไม่เอาทุกวันนี้อาบน้ำเลยเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปทำผมใหม่นะจ๊ะ อ่ะห้อยเลยจ้ะห้อยเป็นโกโก้เลยส้มป๊อก นี่จ้ะ
เก็บไว้ในกล่องเดี๋ยวหาย
ใช่ไม่หายจะไว้ในรถ จะไปไว้ในนี่จะนอนอยู่ตรงนี้รอ แล้วเขาบอกนะของเราเสร็จ
บอก
อีแหลกก็ได้นะจ๊ะ
รับไปเลย
พูดเองนะ พูดเองนะ พูดเองนะ
กับพ่อคือเก่า
อะไร
หรือว่าตังกับพ่อคือเก่า
ไม่ได้ไม่ให้แล้ว
ได้
อ่ะพี่น้องครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆให้กำลังใจส้มป๊อกครับแล้วก็ไปติดตามเฮ้ยเรามีช่องแล้วติดตามส้มป๊อกแล้วผมเอาไปเชียร์พี่น้องดันเพิ่นดันเพิ่นแต่มันมีรายได้หลายๆพี่น้องเนาะซอยกัน เราไปที่กันอยู่แล้วสาวน้อยน่ะ น้ำตาไหลอาบแก้มไปสู้ๆนะไปครับบ๊ายบาย ลืมเลยอวยพรเลยอวยพรพ่อดิ พ่อ FC กทมอวยพร
ค่ะขอให้พ่อ
ไม่หนูอวยพรแล้วให้มันอวยพร อวยพรนี่ขอบคุณเพราะว่าเราก็ได้เหมือนกัน
ขอบคุณคุณพ่อ FC จากกทมด้วยนะคะ
ที่เมตตาหนูเหรอ
น้ำใจ
ให้มาลายน้ำใจแล้วเมตตา
เอ็นดู
เนาะสองคู่สองคน
โอ้ยพ่อสองคู่ไหนละสอง
สองคนนะแล้ว
ใช่ค่ะ
พ่อด้วย
ก็ขอให้
พ่อล่ะหนูก็ได้
เดี๋ยวขอให้พ่อมีความสุขมากนะคะ แล้วก็ร่ำรวยนะคะเฮงๆเลยค่ะ ขอบคุณพ่อตุ้ยด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออ
เราก็ได้มาให้เท่าไหร่วันนี้
พ่อให้เป็นไอ้ยพ่อได้แล้วนี่
20เนี่ยนะ
ไม่พ่อได้ไปแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
อันนั้นก็ไม่เกี่ยวพี่
เกี่ยว พ่อก็ได้แล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกสาวเยอะอยู่เดี๋ยวไปแจกสาวนั่นนาได้ ครับบ๊ายบายสวัสดี